เอานะครับก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยอยู่กับผมเราอะไรนะครับตอนนี้ผมจะมา เอ่อ <laughs> ลองโทรหาไซเฮดแล้วก็ลองวิดีโอคอลด้วย เออจะกล้าดีไหม มาลองดูกันเลย เออนี่ไง เฮ้ยปิดเสียงก่อน เออรับ อะไร ไม่รู้ว่าจริงหรือหลอก ฮัลโหล แหมเป็นไงอะ ไม่รู้
จะได้เสียนะจะบอกว่าไม่มี
มีจับนี่เดี๋ยว
อะไรกันโอ้ยเอามาเอามามันนมหัวข้างอันนั้นเข้าปากเข้าปากนมหัวเข้าปาก
จับ ฮัลโหล
เข้าปากเข้าปาก โอ้ยไม่เอาแต่แล้วง่วงง่วงไม่มาเอ๊ะเดี๋ยว
อุ้ยทำไมน้องร้องไม่รู้
ไม่มันง่วง ทำไมน้องหนาว
ฮัลโหล
โอ้
ต้องการคุย
ย
เฮ้ยฮัลโหล
มาแล้ว โอ้ย
อุ้ย
แล้ว
อุ้ย
เล็กนี้
เป็นจริงเปล่าวะ
ไม่
เห็นเขาบอกว่าแต่เห็น ผมรู้นะว่าไซเฮดมีจริง
ไม่เลยครับ
ไม่ต้องมาเถียงผมว่าไม่ไม่ไม่จริงอะไรวะเนี่ยมันมีจริงนะ
ยังเปิดลูกไม่ค่าเทอมยังไม่ได้
จะได้รู้นะนะ เออ
ค่าเทอมลูกยังไม่ได้
แต่เดี๋ยววันจันทร์
เออก็กดวิดีโอคอล
ไม่ ไม่ใช่ว่ารอจะแยกมาด้วย เดี๋ยวข่าวนอนเข้าแล้วอุ๊ย
จะอ้วก
ตามมานอนเลย
จะอ้วกอ่ะไม่เอาวิดีโอคอลแล้ว ก็ต้องเนี่ย
ไม่
เอ๊ะ
ที่ เขารู้
ผมไม่ได้กลัว
เขารู้อะไรแล้วแหละ
ลองวิดีโอคอลกันนะครับผม
ถ้าเขาไม่เข้ามานอนกับลูกในห้องมันก็ไม่นอนเพีย
เดี๋ยวเรามาลองแบบวิดีโอคอลกันดีกว่า
มันกระโดดเข้าไปนี่ทั้งวันไม่ได้นอนเลย
โอเคมาลองเออกดแล้ว
มาไม่ได้เอาลูกมาอีกเลยสองร้อย
แบบเห็นหน้านะ
เขาบ้าถ่ายรูปอยู่แล้วไงแต่วันนี้มันก็อยู่ตรงนั้นไม่หลับไม่นอนแต่งอแงกับเขาเนาะเขาตลอดเวลางอแงง่วง
โอ้ my god หน้าแบบน่ากลัว
แต่เขาก็ไม่นอนตรงหน้าบ้านก็ไม่ยอมนอน
ได้เป็นเรื่องของเราครับ นี่เป็นครั้งแรกนะที่
เฮ้ย
เรานอนเลย
ไม่เคยเลย
อะไรอ่ะ
นี่ครั้งแรกที่เรานอนเลย
เออ
เพราะเขาไม่ได้อุ้ม
อืม วิดีโอคอลอะไรวะ วิดีโอคอลแบบไหนดูดิ
อืม
เป็น
ไปไหนอ่ะ
วิดีโอคอล ไปหาเซนเฮดไม่รู้อ่ะ มันจะเป็นเซนเฮด ไม่รู้อ่ะเพราะว่าไอ้วิดีโอคอล
ผมตามแม่ก็
ได้ยินเสียงแว่วๆเลย
แม่ก็ไม่รู้จัก
โอ้โห โอ้
แม่ติดแม่นอนติดแม่นอนเลย แม่แต่เรานอนนะแม่นะแม่นอน
โอ้โห
ไม่ต้อง
แม่
เวลานอนต้องให้อยู่ลูกมันต้องเกามันต้อง
นอนแม่ก็ไม่นอน ไม่ติดมือ
มันต้องเอาจากมือเขามาเกาเกา
กินเก่งเลยกินแล้วบอลครับบอลครับ บอลครับน้องอะไรนะ
ปิดปิดปิด
ทุ่มแล้ว
ราคาปลานี่มันสองสองชั่วโมงครึ่ง
ดึกแล้ว โอ้ให้ตาย
เออผ่านแล้ว
แม่มันมีฐานไหม
เดี๋ยวลองดูยังไม่ได้หาเลย
เออ
หืม
ไม่ได้ไปปากอะไรนะ ไม่ใช่
เออตอนนี้ไม่ค่อยแน่ใจเนี่ยโทรแล้วแหละ อันนี้ตอนดึกนะ อันนี้แค่ตอนดึกสองทุ่มครึ่ง
เออแม่มันจะถามปลาหายไปเลย
ถ้าเป็นตอนตีสามล่ะ รู้สึกแบบ
อืม แม่เวลาเที่ยวแล้วทำให้มันมาโรงเรียนนี่เดี๋ยวมาถึงนี่เลย
ทำไมผมทำเรื่องแบบนี้ด้วยวะ
มาปิดโรงเรียน
โทรวางวางวางบ๊ายบายบ๊ายบาย
ผมกลัวแม่งเขาปิดหมดแล้วโอ้ย
โอ้โห ไม่มีเสียงตอบรับเลย
มันจะเปิดโรงเรียนได้ไงอ่ะ
แล้ว
ปิดหมด
แชทล่ะ
ใช่มันปิดหมดแล้วเนี่ย
โอ้แชทก็คือแบบการ แบบ อันนั้นหรือเปล่า
โรงเรียนมันยิ่งเรียนไม่ทันอยู่
Hi
ทุกโรงเรียนใช่ไหมโรงเรียน
Hi welcome to the chat.
โอ้เมื่อ กี้มันหมกตอนไหนนี่น้อง
Who are you? I am good, thank you.
มันหมกตอนไหนที่มันหมกตอนไหน
อะไรนะ
กินเมื่อกี้มันหมกที่ใคร
Uh, how old are you?
เมื่อกี้มันหมก
โอ้โหอายุยี่สิบเจ็ดเอ่อ
มันซนมากเลยอ่ะ
มันกินเก่ง
from
มันเก่งไหม
กินทั้งวันเลย
from Randy.
เก่งเลย
พี่เอ๊ทั้งพี่ทั้งน้องกินหมดนะ
เมื่อกี้ จะ ไม่ไหวเลย
พี่เอ๊ก็ไม่เห็นหนูไม่กินถ้าไม่นอนมันก็ยังยืนกินนมอยู่เลย
เนี่ย
ก็
ไม่เก่งหรอกนะ
ขนมมีนมมีมันก็กินทั้งวันแหละ
อืม
ไปเซเว่นมันสั่งแฟมิลี่สั่งขนมมาให้ลูกทั้งวันไก่ทอดข้าวเหนียวเช้าๆมันกินหมดอะ
อืม อืม
มันหยิบมาโยนให้เขา
What?
ป้อนมาทั้งวันเลย
กินเก่งเลย
อืม ไม่รู้หนักกี่โลละ
อันนี้เหรอ
ตีว่าอืม มันกินเก่งพี่โอ
อืมโอ้ยโอ้ยเก่งจังเลย
แม่ว่าอุ้ยลูกขนุนเนาะ
อืม
ยายว่าลูกขนุนเนาะ
เก่งเลยโอ้ยเก่ง
โอ้โห
เมื่อวานเกมกินกล้วยทอด
นี่คือพิมพ์แชทกับ Siren Head
แม่ตกใจเลยว่าเออยาย
เอายาย
โอ้โ
ตกใจเลยยาย
มา
ห
มา
ใครจะไปรู้ว่า Siren Head มีจิตใจดีขนาดนี้
ยายยายมาเมื่อวานมาเก็บมาเก็บผักเก็บอะไรอย่างนี้แล้วก็
เออมันนี้ล่ะ
มาถึงโอ้โหว่า
เออ
ตกใจเลยพี่เอซื้อเอารถยายยังเลยสองร้อย
เออ นี่มัน
แล้วยังไม่ใช้
โอ้ยยายหายแล้วเหรอ
แต่ไม่ยอมใช้เรียกใช้ของเกมไม่ได้เลยแล้วไปซื้อกล้วย
เออ นี่มันอะไรวะเนี่
ไม่เก่งจังเลย
ย อะไรเหรอ
ไปซื้อกล้วยทอดแล้วยายบอกตกใจมันกินเก่งพี่เอกล้วยทอดกรอบๆมันชอบกินอย่างแรง
เออเออเออ ทำไม
กินอะไรนะ
เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อกล้วยทอดดีกว่า
อะไรเหรอ
จับ
อืม
แหมขอโทษแล้วก็จับมือแหมพร้อมๆกันนะ
ไม่ต้องกลัวมัน
แหม
มันกินกรอบๆเหมือนเลย
ตั้งโทรหาคุณยายแกนี่
กินกล้วยด้วย
อืม
โทรเพนนี่ไวท์ Siren Head creepy
กล้วยก็กินกรอบๆก็กินโยนป้อนมันร้อนก็กินพี่ยังไม่กินก่อนร้อนมันกิน
โทรหา อันนี้กูแล้วกันแกรนนี่
กินนมเก่งมันกินนมเก่งมากเลย
กินทั้งวันเลยเดี๋ยวไปหยิบโอวัลตินเดี๋ยวไปหยิบไมโล
ตัวโอน โอ้ยนมจืดแล้วนะผสมได้ทำให้หวานนะเอาเราผสมพอดีเลยเมันดีนะโทรหาดีมากเลย
ใช่ใช่ ก็ซื้อมาก็กิน
ก็ตกใจเลยอ่ะออยวางข้างล่างโอ้ยหมดตู้เย็นเลยเหรอ
หมดเลย
เฮ้ยทำไมมันโทรไม่ได้อ๋อ
โอ้โห
ก็มันกินเก่ง
ไม่กินไหม
เฮ้ย
พี่กินพี่กินแค่
ทำไมมันโทรตอนนี้วะ
ถ้าเราไม่ได้กินเลยเหรอโอ้โหเหลือเชื่อเลย
ไมโลนมเปรี้ยวเขาไม่กินแล้วเขาจะกินอะไรอ่ะเขาไม่มีอะไรให้กิน
เหลือเชื่อเลยกินนมอ่ะอ้อ
จะกินทำไมอ่ะเขาไม่กิน
อืม
อืมเขากินแต่นมเขา
หืม
ไม่เหลือ เชื่อกินหมดทั้งห้องน้ำเลย
Happy birthday to you
อืมกินเก่ง
โอ้ยแช่ตู้เย็นไม่หมดต้องแช่ข้างล่างคิดดูว่ามันหมดเลยอ่ะโอ้โห
<laughs>
บายบาย
สุดยอด
Happy birthday
อืมบายบายเออ
ไปเอาเอฟบ้าบอคอแตกมาจากไหน หาอเล็กซ์
ฮะ
ไปเอาเอฟบ้าบอคอแตกมาจากไหน
อยากลองดูว่าแบบ เดี๋ยวเผื่อมีอะไรเกิดขึ้น
ไร้สา
โอเคก็บายบายนะผม เอ๊ะผมไม่ได้ลองเลย อืมกำลังโหลดอยู่นะครับผม ไลท์สตาร์ท สามวิแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ว่าจะหลอนกว่าไหม
อืมโหลดเลยไม่เป็นไร
รับ
นะโหลดเลย
แล้วมันกดรับตรงนี้อะไรนะโอเค
อืม
ไม่รู้อะไรของมัน
โอ้โห
เสียง
เรื่องวันจันทร์ของเรา
<laughs>
โอ้ยไม่ไหวโอ้ย
ตึงตึงตึงตึ
เราดูอย่างเดียวกันภาพเอกกันนะ
พี่เห็นมันนั่งกินเห็นเมื่อเช้าที่เขาถ่ายรูป
ง เห็นภาพก็อยากจะเต้นตามชุด
นั่ง
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่พี่มันให้ซื้อมาให้น้องด้วยอันนึงแล้วของมันอันนึง
เพลงมันก็
พี่เอส
เบาๆเหมือนกันนะก็น่าฟังอุ้ย
ไม่ยอมเลยถืออยู่สองชั่วโมง
อันนี้ไม่น่าฟังนะ
แต่กินไม่หมดนะเอาไปทิ้งเขาเอาไปทิ้ง
เออ หวัดดีเซนเฮดเหรอ
ถือไม่ยอมปล่อยแย่งก็ร้องนะไม่ได้
โอ้
บายบาย
มันเดินมันนั่งกินมีความสุขเดินถือไปหน้าบ้านหลังบ้านเดินถือตลอดเลยสองชั่วโมงไม่ยอมปล่อยพี่เอส
แค่อยากโทรหา เฉยๆ
อืม
อือหือ คนหลอนอยู่นะ โอเคครับสำหรับคืนนี้ก็ ก็ขอเอาตัวลานะครับผม ผมก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย น่ากลัวไหมเนี่ยไม่อยากวางเลยอยากคุยกับท่านผู้ชมไปตลอด
อะไรของพี่มัน
ไปด้วยบ๊ายบาย